สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงนี้หน้าฝนนะครับอยู่ว่างๆก็จะมาแนะนำวิธีการตอนกิ่ง ยูโฟร์เบียเฮดิโอทอยเดสครับ ยูโฟร์เบียชนิดนี้เป็นไม้โขดนะครับมาจากทะเลทราย เป็นไม้ที่ผมได้รับมาประมาณปีกว่าผมถือว่าแพงนะครับเพราะว่าผมซื้อมาต้นหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็เลยเอามาขยายพันธุ์ ซึ่งมีวิธีการขยายอยู่สามแบบครับคือ ปักชำนะครับตัดกิ่งแล้วมาปักชำนะครับ แล้วก็วิธีแยกหัวแล้วก็วิธีที่จะนำมาเสนอวันนี้ก็คือวิธีการตอนกิ่งครับ ซึ่งตอนแบบนี้นี่ผมถือว่าเหมาะสำหรับต้นไม้ที่มีกิ่งขนาดเล็กครับแล้วก็มีเปลือกบางคือเราไม่สามารถที่จะขูดเปลือกได้นะครับวิธีนี้สามารถใช้ได้กับต้นไม้หลายชนิดนะครับที่มีกิ่งขนาดเล็กนะครับ ยูโฟร์เบียต้นนี้ผมแยกหัวใต้ดินนะครับแล้วก็มีรอยตัดอยู่นะครับคือ เพิ่งตอนออกไปกิ่งหนึ่งนะครับอันนี้คือหัวที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับก็เรียกว่าโขดนะครับ ต้นเล็กๆแค่นี้ก็สามารถที่จะตอนได้นะครับ คือมันมีอยู่สองกิ่งเราก็เลือกเอานะครับว่าจะออกกิ่งซ้ายหรือกิ่งขวานะครับ ก็จะเหลือไว้เพียงหนึ่งกิ่งนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ก็ ใช้คัตเตอร์นั่นแหละครับตัดเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราจะขูดไม่ได้นะครับกะเอาว่าจะตัดข้างบนหรือข้างล่างนะครับ จะมีตุ้มเล็กๆนะครับวิธีวิธีตอนแบบนี้นะครับ ตัดเข้าไปครึ่งหนึ่งครับ เขาจะมียางอยู่นะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ค่อยๆเฉือนเข้าไปนะครับอย่าให้ขาดนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ลิ่มไม้เล็กๆครับ แทงเข้าไปนะครับเพื่อว่าจะไม่ให้เขาเนื้อเขาติดกันนะครับ จะใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่า ใช้ทางมะพร้าวก็ได้ครับ ที่ตัดออกมาจากไม้กวาดแข็งนะครับ ใส่เข้าไปนะครับไอ้เหลืองๆนี่ก็คือเป็นลิ่มไม้นะครับ ที่ใส่เข้าไปนะครับ คือถ้าไม่ใส่นี่เขาเนื้อเขาจะประสานกันนะครับ ค่อยๆสอดเข้าไปนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าเศษอะไรก็ได้ครับใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้สังเกตดู ใส่เข้าไปแล้วกิ่งมันจะอ่อนนะครับเราต้องระวังนะครับ ก็จะหาไม้ ใช้ตะเกียบก็ได้ครับหรือว่า ไม้ที่มาเป็น เสาหลักยึดไม่ให้กิ่งเขาหักนะครับ ไม่งั้นหักทันทีนะครับ ไม้ประมาณนี้ครับอันนี้ผมใช้กิ่งต้นกระถินแห้งๆนะครับ กิ่งประมาณนี้นะครับ เอามาปักแนบนะครับ เสร็จแล้วก็ทา บี วัน หรือว่าน้ำยาเร่งรากก็ได้ครับทาเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีก็ใช้สักหน่อยนะครับมันจะ มั่นใจสังเกตดูรอยที่เราตัดนี่มันจะโอนเอ็นไปมานะครับ ก็หาไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับปักไว้นะครับ ปักไว้ฝั่งนี้นะครับ คือพยุงกิ่ง ข้างบนนะครับไม่ให้มันหักตรงรอยที่เราบากไว้นะครับ อันนี้ต้องเตรียมไว้เลยนะครับ เพราะกิ่งเขาอ่อนแอมากตอนนี้เหลือครึ่งเดียวนะครับถ้าไม่ปักไว้นี่หักแน่นอนครับ เสร็จแล้วก็หาขุยมะพร้าวนะครับ สักกำมือหนึ่งนะครับขยำกับน้ำนะครับหรือว่าจะให้ดีนี่ก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้แช่นะครับ ใช้ถุงพลาสติกห่อนะครับคือเขามีง่ามอยู่เราจะทำเป็นตุ้มน่าจะลำบากหน่อยผมเลย ใช้วิธีนี้นะครับ สังเกตดูเขาจะมีง่ามนะครับเราก็ต้องแทรกเข้าไปตรงง่ามให้ได้นะครับ ใช้พลาสติกแทรกเข้ามานะครับ แทรกแล้วห่ออันเล็กๆนะครับ วิธีนี้มันจะไม่เหี่ยวนะครับคือทำสิบกิ่งได้สิบกิ่งนะครับแล้วก็ ระยะการฟื้นตัวของเขานี่จะเร็วมากนะครับ ประมาณสิบห้าวันรากก็จะเริ่มนะครับ เสร็จแล้วก็หาเชือกฟางนะครับ มัดนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีแค่ถุงพลาสติกเชือกฟางแล้วก็ขุยมะพร้าวแค่นั้นนะครับแล้วก็ หลักไม้ที่จะพยุงนี่ต้องเตรียมไว้เลยนะครับ ไม่งั้นหักครับถ้าไม่เตรียมตัวนี้นะครับ ความชื้นก็อยู่ประมาณแค่นี้ครับอันนี้ผมไม่ได้เติมน้ำนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันแห้งไปในตุ้มนะครับเราก็ใช้ เข็มฉีดยานะครับเอาน้ำใส่สลิงนะครับ ฉีดเข้าไปเบาๆนะครับเขาก็อยู่ได้นะครับ ยูโฟเบียเขาบอกว่ามันเป็นไม้มาจากทะเลทรายนะครับเขาจะมีความอดทนหน่อย แต่วิธีตอนกิ่งแบบนี้มันได้ผลแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันไม่ตายนะครับแล้วก็เขาจะฟื้นตัวได้เร็วมากนะครับ ที่ผมให้ดูนี่คือเป็นกิ่งเล็กๆนะครับอันนี้ถ้าซื้อมาก็สามารถตอนได้นะครับซื้อมาต้นเล็กขนาดนี้นะครับ มัดข้างบนเข้าไปนะครับ ใช้ฟางมัดนะครับ เชือกที่เรามัดตุ้มไว้ด้านบนนี้ก็เหลือเงื่อนไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้ถอนหลักด้านนี้นะครับไปเสียบไปอยู่ใกล้ๆนะครับ การแทงไม้หลักที่จะย้ายไปอยู่ด้านโน้นนะครับก็ให้ระวังนะครับเขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินนะครับก็พยายามอย่าไปโดนก็แล้วกันครับ
What comes my way?
พยุงไว้นะครับไม่พยุงไว้หักแน่นอนครับเพราะว่า ตอนนี้กิ่งเขาเข้าอ่อนแอครับ
All I do is
แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
like I can make it.
อันนี้ทำให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับก็คือมัดไว้ให้ดีนะครับอันนี้หลักตัวนี้สำคัญมากนะครับ
Surrender to you.
หลักตัวนี้จะต้องอยู่กับกิ่งตอนนี้ไปอีกนานนะครับจนกว่ารากเขาจะออกนะครับ ก็วิธีการที่นำมาเสนอนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ต้นไม้เล็กๆที่มีกิ่งที่บอบบางแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ ตอนได้นะครับนอกจากวิธีการปักชำแล้วผมว่าวิธีตอนวิธีนี้นี่มันได้ผลเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะเหี่ยวจะแห้งนี่มันมีน้อยอันนี้ผมทดลองดูวิธีนี้ได้ผลนะครับ วิธีปักชำก็ได้ผลเหมือนกันแต่มันใช้ระยะเวลานานแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะตายนั้นมันมีเยอะนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสที่เขาจะตายนะครับ ก็ลองไปทดลองทำกันดูนะครับ ยูโทเฟียเสน่ห์ของเขาก็คือเขาจะมีกิ่งนะครับที่สวยงามแล้วก็แตกยอดได้ดีนะครับ ยอดอ่อนๆแบบนี้ออกมาเยอะนะครับเขาจะมีโขดที่สวยนะครับแล้วก็มีกิ่งที่สวยผมว่าจะทดลองทำเป็นบอนไซดูนะครับ ยูโฟเบียนะครับเป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับเขาชอบแสงแดดนะครับ ต้นนี้ผมจะเน้นขยายพันธุ์นะครับแล้วก็จะเหลือตอไว้นะครับเพื่อที่ว่าจะเอาไว้ทำเป็นบอนไซแล้วก็โชว์โขดสวยๆนะครับกิ่งอ่อนๆก็ออกมาเยอะแยะนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เอาเทคนิคนี้มาแนะนำนะครับใช้กับต้นไม้ได้หลายชนิดนะครับที่มีกิ่งเล็กแล้วก็ผิวเปลือกบางนะครับก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ
All I
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า ถ้ามีอะไรที่ดีๆจะนำมาเสนอท่านผู้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do.